จ้า ต้มหน่อไม้เจนาพร้อมกินแล้วนะคะ นี่ไงคะ ดวงขาวขาว FC พี่น้องเคยเยอะก็มากินเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเที่ยง จ้า กินเสร็จแล้วก็เราได้ไปหาตัดหยิบเสื้อผ้าเด้อค่ะเด้อ คนสวยก็มานอนอยู่ที่บ้าน ไม่กลับเลย แม่ชวนไปก็ไม่กลับเลย ไหนดูหน้ามันสิ ไปไหนล่ะยาย มาสิ อ้าว ยายก็เฮก็เป็นเว้ย ค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันที่เงินเข้านะคะ ขายยาง แต่เจ๊นาไม่ได้เปิดยาง ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายกับเพื่อน มีเพื่อนมาขายมากมายเลยค่ะ บ้านเจ๊นารู้สึกว่ายางก็จะลงราคา ยางเยอะจังเลยค่ะ ฝนก็กำลังจะตก นี่ค่ะ ยาง เยอะทั้งนั้นเลย แต่ราคามันไม่ดีสักเท่าไหร่เลยค่ะ อันนี้ก็ต้นมะนาวหน้าบ้าน นี่ค่ะ คือบ้านรอบๆบ้านของเจนาค่ะ โอ้ยมีแก้วมังกรด้วยค่ะ เจนาจะปิดไปซิมดูสิ โอ้ มันแตก มันแตก ว้าย แตก นี่มีคนจะกินด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวเจนาจะไปปาดชิมนะคะ ว่ามันหวานไหม มันถึงแตก มีมดมีแมลงจะกินด้วย นี่ค่ะ คนสวย มาขโมยอยู่ตรงบ้านเจนานี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ คนอะไรวะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ